สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ประจำเดือนเมษายน 2568 นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะ และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมังกรเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่ อัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่ควีนถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ไฮโรแฟนต์นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกเนาะ มีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรบางคนเนี่ยน่าจะมีการพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นการเริ่มต้นทำความรู้จักกันเบื้องต้นนะคะ อาจจะเจอจากการเดินทาง การท่องเที่ยว การทำบุญนะคะ เป็นทริปเล็กๆนะคะ เป็นทริปสั้นๆเนาะ ก็เจอแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการพูดคุยทำความรู้จักกันเบื้องต้น ซึ่งมันแลดูจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เนาะ แต่ลึกๆแล้วนะคะ ตัวคุณเองนะคะ ก็น่าจะมีความวิตกกังวลกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันว่า เอ้ย มันจะคุยกันไปได้นานสักเท่าไหร่ จะไปตลอดรอดฝั่งไหม หรือว่า เอ๊ะ จะสามารถที่จะจริงจังได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันยังต้องใช้เวลามากกว่านี้อะค่ะ แต่ตัวคุณก็แอบมีความกังวลอยู่มากพอสมควรเช่นเดียวกันนะคะเนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเดือนเมษายน 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่5ถ้วยค่ะ ไพ่แฮงแมนนะคะ และเป็นไพ่9เหรียญนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ในเรื่องของความรักที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่มองว่า คุณก็ยังคงมีการพูดคุยสื่อสารนะคะกับคนคนนี้อยู่นะ แต่ช่วงเดือนเมษายนนี้ มันจะยังไม่ได้พัฒนามากไปกว่าที่เป็นอยู่นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังเขาอาจจะทำให้คุณไม่ได้ นะคะ มันเหมือนกับว่า มันมีอุปสรรคอยู่เหมือนกัน แล้วมันเป็นปัญหาหรืออุปสรรคที่ยังคงต้องใช้เวลาในการแก้ไขหรือมันเป็นจุดที่ยากลำบากในการแก้ไข เลยทำให้ความสัมพันธ์มันณปัจจุบันนี้มันได้เท่านี้จริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะ มาดูกันว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนที่คุณคิดถึง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครนะคะ อยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวมังกรก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Lover ค่ะ ไพ่ Strength นะคะ ไพ่5ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ Devil ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ ตามหน้าไพ่อ่ะ คุณชอบเขานะ คุณชอบเลยอ่ะ ชอบถึงขั้นกับ คลั่งไคล้ ตรงสเปคนะคะ แต่ตัวคุณก็พยายามที่จะ คัมดาวตัวเอง <laughs> ประมาณว่าแบบใจเย็นๆก่อนมังกรใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ พยายามที่จะแบบไม่กระตกกระตากไม่พูดมากไม่แสดงออกชัดเจนมากจนเกินไปว่าคุณคลั่งเขามากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะพยายามแบบควบคุมสติอารมณ์ของตัวเอง เอาแค่พอสวยพองามนะคะ พอแบบ โอเคดูดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะทั้งที่ในใจก็แบบโอ้ยว้าวุ่นนะคะ ค่อนข้างที่จะชอบคนคนนี้มากๆเลยนะคะ ชอบมากนะ คือมันไม่ใช่การตกหลุมรัก แต่มันเป็นการแบบ ขุดหลุมฝัง <laughs> มันแบบคลั่งไคล้จริงๆอ่ะกับคนคนนี้อาจจะแบบตรงสเปคทุกอย่าง แบบท้ายแบบนี้แบบใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะก็เป็นความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะซึ่งพยายามที่จะควบคุม control calm down อารมณ์ตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคนนั้นที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดถึงนะคะคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ไพ่ The Magician ค่ะ ไพ่ Judgment นะคะ และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะคุณอาจจะกำลัง พูดคุยนะคะหรือคิดถึงกับชาววันพุธค่ะมีชาววันพุธมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะมีชาว ราศีมิถุนลัคนามิถุนด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะคุยกับใครก็ได้ค่ะไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นคนคนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณเขาต้องการที่จะศึกษาคุณต่อนะเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยคุณคือคนที่ใช่คนหนึ่ง ประมาณว่าแบบเอ้ยเป็นคนที่เหมือนกับไม่ใช่ใฝ่ฝันแต่เป็นคนที่ตรงท้ายในส่วนของที่เขาตามหานึกออกปะ1 2 3 4 5อะไรเงี้ยคุณตรงนะคะแล้วเขาก็อยากที่จะทำความรู้จักกับคุณโดยที่ไม่ได้เร่งรีบไม่ได้รีบร้อนอะไรค่อนข้างที่จะเป็นแนวความคิดและความรู้สึกที่เป็นในทิศทางบวกมากๆนะคะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่3เหรียญนะคะ ไพ่ Empress ไพ่ Temperance ค่ะ และเป็นไพ่ Queen ถือดาบนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะในส่วนของเอาคำนะไม่รู้สึกว่าคุณและเขาจะค่อยๆทำความรู้จักนะคะศึกษากันไปเนาะพยายามปรับเข้าหากันพยายามปรับจูนเข้าหากันพยายามที่จะพูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะเนาะเป็นไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่5ดาบนะคะ ไพ่7ถ้วยนะคะ ไพ่Emperor ค่ะ และเป็นไพ่6ดาบนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะไพ่บอกว่า จงใช้เหตุผลควบคู่กับความรู้สึกที่มีนะคะ แต่อย่าใช้ความรู้สึกนำเหตุผลนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้ราบรื่น หรืออาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังก็ได้ จินตนาการได้นะคะ เพ้อฝันได้แต่ต้องอยู่บนความเป็นจริง เท้าอย่าลอยจากดินนะคะ เท้าอย่าลอยเนาะ เราอยู่บนความเป็นจริงได้ เราคาดหวังได้ เราแบบเพ้อฝันได้ แต่ว่าคุณต้องรู้ด้วยว่า เอ้ย นี่คือความฝัน นี่คือความหวัง และความเป็นจริงเป็นยังไงนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ